สาธุเด้อให้ไฟแช็กมาด้วยไฟแช็ก
วันนี้เป็นวัน แห่อีกวันของน้องถุงทองนะคะ น้องถุงทองกับกวนโบดกับพี่ทองคำ วันนี้สิแห่บุญผะเหวดเข้าเมืองเนาะ
อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ย
อยู่ร้อยเอ็ดอำเภอจัตุพิมาน อำเภอ เอียงก็ป่าป่าหงเนาะ
อืมอำเภอจตุพิมานนี่ล่ะ
อำเภอจัตุพิมาน
ป่าสังตำบลป่าสัง
ตำบลป่าสังค่ะ เป็นอีกงานของน้องถุงทองนะคะแม่แม่ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้น้องถุงทองกับพี่ทองคำก็ได้แห่องค์พระครุฑแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ สำหรับงาน ด่วนอีกหนึ่งวันของน้องถุงทองกับพี่ทองคำนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> สำหรับงานด่วนอีกหนึ่งวันของน้องถุงทองนะคะแม่แม่ค่ะแม่แม่ท่านไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะหาน้องถุงทองได้นะคะ อยู่ ตำบลดงกลางค่ะ โอ้ อำเภอ อำเภอจตุพิมานนะคะแม่แม่ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อ่าสำหรับอีกหนึ่งวันของน้องถุงทองกับพี่ทองคำนะคะ อ่าดูเต้นใหญ่มาแล้วนน เออ อ่า พี่ทองคำก็ ตั้งองค์พระครุฑนะคะแม่แม่ค่ะคุณยายก็เพิ่งเคยเห็นกัน <laughs> ทุกทีไม่ได้มาสัมผัสใกล้เนาะอ่า ทองคำสุดหล่อ อ่า อืม อืม อ่า หนุ่มหล่อเนาะหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อมาแล้ว อืม หนุ่มหล่อมาแล้ว อ่าขบวนแห่ ที่บ้านเขาจะเรียกเรียกว่าแห่ดอกไม้เนาะ อยู่บ้าน
อ่ะอ่ะมาละมา ขายดีขายเดียวมันเต็มเต็ม
<laughs> อ่าอ่า อ่าเต้นใส่คุณยายเนาะหน่อย อ่า <laughs> เต้นหาคุณยาย เต้นสวยๆดูคุณยายก็เต้นด้วยเนาะ
ใจคือนั่น
อ่า
เหยียบ
อ่า
มามามา
อ่า อ่า
เอาใส่หัวดิใส่หัวดิ
ซ้ายลูก อ่า
<laughs> อ่า ให้รถ รถออกก่อน <laughs> อ่า มันเป็นลักขโมยมะม่วงแล้วนน <laughs> แม่ท่านไหนอยู่ใกล้ดูไกลมาแวะหาน้องถุงทองได้นะคะ อยู่อำเภอจัตุพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แม่แม่ค่ะ อยู่ติดกับสุรินทร์นี่แหละค่ะ แม่แม่ค่ะ อ่า อ่าดูเด็กน้อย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 เต้นสวยสนุกใหญ่เลย อ่า อ่า อ่า
อาบาสิบบาท
อ่าเต้นสวยหาเด็กๆเลยหาเพื่อนเออ
โอ้หลานนะ แจ๋ว สิบบาทน่า
ยี่สิบบาทมันเป็นสิบบาท
โอ้โห สุดยอดเย็บ
อ่าอ่า
เออ
อ่า
อ่า โอ้โห อ่า อ่า สวยๆเออไป อ่า นั่นอีก เออ อ่า
อ่าอยากเต้นสวย
ยอด ไปนั่น ไป
สวยแล้วเต้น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 สวยแล้วสวยสวย
เออเออ
เออ
ใส่หัวแล้วใส่หัวแล้วเต้น
เออ
ได้ได้
อ่าเต้นสวย
สวยแล้วเต้นสวยเต้นสวยก่อนเต้นสวยก่อน
อ๋อสุด
อ่าลืมหูดซิบลืมหูดซ
มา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 
ยอด
ิบ
สวยแล้วเต้นสวยแล้วเต้นสวยสวยสวยขาเลยขาเลยขาเลยขา
โอ้
ขาสวยเลยขาเลยสวยสวย
โยก เออ
ขาสวยแล้วลูกขาสวยแล้ว
<laughs>
มามา
ถ่ายเลยเออไป
ครับผมเร็ว
อ่า ขอบคุณครับ
action รอแล้ว action รอแล้ว action รอแล้ว
อ่า
action รอแล้ว action รอแล้วรอแล้วรอรอ
ลงเออนั่น ไป
รอแล้ว บายแล้วบายแล้ว
ไป ไป สุดยอดนะ อ่า
เออขอค่าน้ำไปให้โชคเลย อ่า
พ่อลั่นพ่อแม่มันหมาเนี่ยพ่อลั่นพ่อ
อ่า
ไป
เกือบถึงวัดแล้วเนี่ย อ่า
หิวน้ำสิหิวน้ำ
<laughs>
เอาน้ำว่าน้ำตัง น้ำ เอาเราก็เต้น เราบ่เมียติ
บอ <laughs>
จักปีแล้วนี่
ได้หกปีแล้วค่ะ
ไปบ่เคยเห็นเรื่องเห็น
สดแล้ว จ้า
การ
รอพี่ทองคำก็มาถึงแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
แต่งกันเทศว่าได้มือว่าได้แสนไปเด้อผู้ยุสลา
อ่า
มีบัน แต่งกันเทศว่าได้มือว่าได้แสนไหว
อืม
เอามาหอดแล้วก็ดีเจริญพุทธมนต์
อืมพี่ทองคำ
พระเจ้าพระสงฆ์เข้าสู่ศาลา
น้องถุงทองก็อ้อนพี่ทองคำเนาะ เดินอ้อนกันมาเล
อ่าต้องเอาคือว่ามาถ่ายรูป
ย
กล้องใส่กล้อง
อืม
ถ่ายรูปไปนั่นนะนะ
<laughs>
ถ่ายรูปสั่ง
อ่า
ออกนะ
อ่าดูน้องถุงทอง
โอ้ ฝีมือ ท่านอาจารย์ฉัตรพ้นชลาพิญโย สายาเดียวกันกับหลวงปู่รุ่นชลาพิญโยนี่เนี่ยพระธรรมดานี่เนี่ย
อืม
ขี่สร้างปัจจัยหน้าเช่นกับพระอุปคุต
อ่า
อ้าเท่าไหร่ครับเนาะ
ในองค์พระพระพุทธคุตนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
อรหันสาวกผู้มีฤทธิ์มีเดชขึ้นขี่สร้าง
อ่า อยู่อำเภอ ตำบลป่าสังลงนี่บ่
อ้าวไม่ใช่ยิ้มไม่ใช่ยิ้มจะเอากล้วยสร้างกินกินกล้วยวันละกินกล้วยน้ำย่ายก่อนนะ
ถามพ่อก่อน ปอกไอ้ปอก อืม
กินกล้วยก่อน ไม่ยิ้มแล้วมาถ่าตั้งสามโมงเช้านะเนาะอย่า
โอ้
สิแห้งกับสร้าง
อ่า
น่า หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มง่ายเนี่ยล่ะหอมแก้มง่ายโอ้ให้ตัวหน่อยกินน้ำแน่
โอ้ยงา
โอ้ยเนาะ
ไปเอาสร้างให้ เอาอันนั้นออก
ตัวหน่อยพอดีกินข้ายออกไปนอกกินได้ไหมล่ะโอ้ยโอ้แต่ตาบน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลย ตายตายตายจะได้บ่นี้เอาเอาเอายุบขึ้นมาให้แน่ยุบ ดอกไม้ยกขึ้นแม่มาให้สร้างยายยิ้มก็ซื้อดอกไม้ยุสลามาให้กูนะเอากล้วยนะ
เอาอาจารย์ลงก่อนนั่น
กล้วยยุสลามาให้กูนั่นเขาหยอดเขาฟอดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ป๊อก
เงินเขาก็เอา
ป๊อกเอาอาจารย์ลงก่อนผุ่น
อืม อืม เอากล้วยมาให้ตัวสร้างน้อยแน่โอ้พอได้กินข้าวต้มอยู่เอา
จ้า
ตอนมึงยางเที่ยงกันดูว่าทายให้กูข้าอยู่ใส่ข้าทายหุ่น
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
เอาแช่ไปไป แช่เลย โอ้ยเขานั่งป้าดตัว
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปนั่นน่ะเข้าถ่ายป้าดเขาเอาเอา
โอ้ ดูโชว์ดูโชว์ใหญ่เลย
เอาเอากล้วยมาให้เขากินแน่ในต้นศาสตร์เขาเอากล้วยมาละ
อ่า
นี่เนี่ยมันถือดอกไม้มาให้สร้างว่าเอากล้วยมาให้
อ่า
กล้วยยศลาแบบ
อ่า
โอ้ยเก่งขักเก่งเนี่ยแต่นอสร้างมีบุญตัวเนี่ย สร้างมีบุญสร้างมีบุญเอากล้วยยศลามาให้ได้หลายอยู่หน้าธรรมาสนะ
มาให้ยายด้วย สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ
คน คนบ้านนี่ก็มีบุญเออจังเสียกล้วยเขากินแล้วเขาขวานโอ้ยศาสตร์เขาโอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้ว้ยนะคะ
ยดีครับ
จะได้ทำคลิปดีๆให้แม่ๆได้รับชมกัน
หนาหักโอ้ยผู้มีผู้ใดขี้สร้างกับบุญหลายเนาะ
สำหรับคลิปน้องถุงทอง
เรียกขาหลวงปู่เนี่ยจังเสียละเนาะ
มาแห่องค์พระครุฑนะคะ
ลูกหลานเนี่ย
แม่ๆค่ะ
เออดีดีกินน้ำกินน้ำไหลกินน้ำนานกินน้ำโอ้กินน้ำเลย อ่า
ที่วัด
นาน
บ้านป่าสังอำเภอ
โอ้ท่านเปิดน้ำไว้ละเปิดน้ำไว้อีกแจ็คเปิดน้ำไว้อีกเปิดน้ำไว้ แจ็คแจ็คเปิดน้ำไว้นั่น
อำเภอจัตุพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแม่แม่ค่ะสำหรับคลิปนี
ไว้ร้อย ไว้ร้อยจะดี
้ อ่า
เปิดน้ำ